ใครเป็นทาสแมวเหมือนเราบ้าง มาวาดรูปอวดแมวกันดีกว่า วันนี้เราจะวาดภาพเหมือนจริง เราเลยหยิบสีเรเนซองส์กล่อง หนึ่งร้อยยี่สิบ สีมาใช้ เจ้าตัวป่วนตัวนี้เนี่ยชื่อน้องเปรม เป็นแมวส้มพันธุ์สกอตติชโฟลด์ปกติพันธุ์นี้เนี่ยเขาจะหูพับ แต่ว่าเจ้านายเรารุ่นหูพับน้อย น้องคือ passion ในการทำงานของเราเลย ทำงานมาเปย์แมวอ่ะมันมีจริงๆนะแก อันนี้ตอนวาดขนเราจะตวัดเส้นไปตามแนวขนนะ วีรกรรมนางเยอะมาก ตามสไตล์แมวส้ม นางชอบเล่นของสูง บนตู้เย็น หลังทีวี เป็นมุมประจำที่ชอบปีน ถ้าพาลงก็คือต้องเอาของกินมาล่อเท่านั้น ส่วนตอนนอนเนี่ยก็ชอบนอนโชว์พุง ถ้าใครมายุ่งตอนนางนอนนางจะบ่น แต่พอเรานอนต้องมาเดินเหยียบจนเราตื่น นางเย็นชามาก เราเรียกไม่เคยหัน แต่ถ้าพ่อเรานางจะเดินไปเล่นด้วย แถมหันมามองเราด้วยสายตานางร้าย แต่ถึงน้องเปรมเนี่ยจะป่วนยังไงเราก็หลงน้องมากๆ มีเงินเท่าไหร่ก็คือซื้อของเล่นซื้อของกินให้หมด มีใครเป็นทาสแมวเหมือนเราบ้าง คอมเมนต์มาหน่อย